สวัสดีค่ะ ครูสาเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเภทของเพลงค่ะ บทเพลงมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกัน ใช้ในโอกาสต่างๆ เป็นทั้งบทเพลงที่ใช้ในพิธีการ และบทเพลงบรรเลงใช้ขับร้องทั่วไป ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความสุข ความเพลิดเพลินให้กับผู้ฟัง แบ่งประเภทได้ดังนี้ เพลงพระราชนิพนธ์ เป็นบทเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น ซึ่งสามารถนำมาบรรเลงและขับร้องในงานรื่นเริงต่างๆได้ เช่น เพลงสายฝน เพลงใกล้รุ่ง
ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร
เพลงสากล เป็นบทเพลงที่ประพันธ์โดยใช้หลักทฤษฎีดนตรีสากล บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากลที่มีคำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่
เพลงประกอบภาพยนตร์ละคร
ชาติเราเราห่างกัน
เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อใช้ขับร้องและบรรเลงประกอบเรื่องราว หรือบางครั้งเป็นบทเพลงอื่นแต่มีความหมายเหมาะสมกับเรื่องราว ก็นำมาประกอบภาพยนตร์ละครได้
เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเธอ เคียงข้างรักเธอนิรันดร์
เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญ เป็นบทเพลงที่ใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานพระราชพิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ เช่น เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา และเพลงที่ใช้ในพิธีการสำคัญ เช่น เพลงมหาฤกษ์ มหาชัย ใช้บรรเลงเริ่มงานเพื่อแสดงถึงเวลาอันเป็นมงคล เพลงปลุกใจ เป็นบทเพลงที่มุ่งปลุกจิตสำนึกของคนไทยให้เกิดความรักชาติ มีความเสียสละ สามัคคี รูปแบบของบทเพลงส่วนมากเป็นจังหวะมาร์ชที่มีจังหวะตื่นเต้น เร้าใจ เช่น เพลงศึกบางระจัน เพลงเยาวชนไทย
ไทยคงเป็นไทยมิใช่ชาติเป็นเฉลย
เพลงไทย เป็นบทเพลงที่ถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติของไทย มีเอกลักษณ์ของการร้องคือ การเอื้อนเสียง บทเพลงที่บรรเลงด้วยวงดนตรีไทย เช่น เพลงลาวดวงเดือน เพลงลาวจ้อย เพลงเขมรไทรโยค
โอ้ว่าดึก แล้วนะ พี่ขอ ลา ลว
ตุมปะใบเซ
เพลงพื้นเมือง หรือเพลงประจำท้องถิ่น เป็นบทเพลงที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น เป็นบทเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค เช่น เพลงจ๊อย อยู่ภาคเหนือ ลำตัด ภาคกลาง หมอลำ ภาคอีสาน เพลงบอก ภาคใต้
โอละชัยวันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีอยากชวนน้องพี่เที่ยวให้ถึงใจ
เพลงลูกทุ่ง เป็นบทเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย ถือเป็นเอกลักษณ์ของบทเพลงไทย และเป็นบทเพลงที่ได้รับความนิยม
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต
เพลงไทยสากล
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
เป็นบทเพลงที่ขับร้องโดยใช้ภาษาไทยแต่หลักการประพันธ์เพลงเป็นแบบสากล เป็นบทเพลงที่ได้รับความนิยมในหมู่คนฟังทั่วไป
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรัก
อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ